สวัสดีครับ พบกับช่อง AP gunpla อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่กับรายการ Unbox เปิดกล่องกัน ก็ถึงคิวของ Master Grade Eclipse Gundam Reactor ทู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ P-Bandai ก็ตามเนื้อเรื่องก็คือแถขึ้นมาว่าตัวนี้คือ เอ่อ เครื่องที่สอง แล้วก็เป็นเครื่องที่แบบว่าเขาเรียกนะ สเปคแท้จริงของ Eclipse Gundam นะครับ ก็คือตัวนี้ตามเนื้อเรื่องก็คือเป็นตัวที่ติดตั้งเตาพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ก็เหมือนกับตัว Freedom Justice อะไรพวกนี้ฮะที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการทำงานนะครับ ส่วนตัว Eclipse ตัวแรกนะครับ ที่เป็นตัวสีขาว ตัวนั้นก็จะเป็นพวกเตาพลังงานแบบไฟฟ้าธรรมดานะครับ ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ ก็ gunpla ออกปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสาม น่าจะประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็อยู่ในภาค Seed Eclipse นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมังงะนะฮะ ก็ไปตามได้ที่ gundam Info นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเหมือนคลิปวิดีโอครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นคลิปเหมือนกับภาพสไลด์มังงะ ผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกวิดีโอประเภทนั้นว่าอะไรนะ ก็ไปตามในเรื่องกันได้นะครับ ข้างกล่องก็ไม่มีอะไรฮะ เป็นตัวอักษรธรรมดา เดี๋ยวไปดูแผงกันครับ ก็เริ่มกันที่แผง A นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ หนึ่ง ก็เป็นชิ้นส่วนของโครงใน แล้วก็ชิ้นส่วนเกราะนอกนะครับ น่าจะเป็นช่วงช่วงแขนมั้งนะ ต่อมาเป็นแผง เอ สอง นะครับ พอดีลืม <laughs> มันมีสองแผง ก็เป็นชิ้นส่วนของเกราะแขน แล้วก็พวกโครงในช่วงแขนนะครับ เท่าที่ดูนะ ก็เหมือนกับแผงเมื่อกี้เลย ต่อมาแผง B นะครับ ก็จะมี บี หนึ่ง กับ บี สอง ก็ให้แผงมาติดกันเลย ก็เป็นส่วนของโครงในในช่วงลำตัวนะครับ แล้วก็หัวไหล่ ก็โดยส่วนใหญ่มันก็เหมือนกับตัว Eclipse โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพูด ก็ต่อมาก็เป็นส่วนของ บี หนึ่ง ครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของแผง B นะครับ ก็มี บี หนึ่ง กับ บี สอง ก็ให้แผงมาติดกันเลย ก็เป็นส่วนของโครงในช่วงลำตัว เอว แล้วก็หัวไหล่นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่โครงในของเจ้าตัวนี้ก็จะเหมือนกับ Eclipse Gundam ตัวแรกเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นแผง C นะครับ ก็เป็นในส่วนของ อ่า น่าจะเป็นช่วงขานะครับ เท่าที่ดูนะ แล้วก็พวกกระโปรงที่เอว บอกเลยว่าโครงในตัวนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เวลาแปลงร่างก็ระวังกันด้วยนะฮะ ต่อมาก็เป็นแผงของ อ่า แผง D นะครับ เป็นชิ้นส่วนเกราะ ตัวนี้ก็ถูกย้อมสีให้เป็นสีดำนะครับ ปกติมันจะเป็นสีขาวนะตัวนี้ ก็มี ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ก็ให้แผงมาติดกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผง อี หนึ่ง กับ อี สอง นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของหัวไหล่แล้วก็ ช่วงขาแล้วก็อาวุธนะครับ เป็นชิ้นส่วนเกราะนอกทั้งหมดเลย ก็จะให้มาเป็นแผงเบิ้ลนะครับ แต่ว่าพอดีไม่มีที่วางละเยอะเกิน นะครับ ก็จะเป็นมาเป็นสี่แผงแต่ถูกทำให้ติดกัน นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผง F นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนสีแดงทั้งหมดเลยของทั้งตัวก็จะอยู่ในแผงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนขาแขนแล้วก็ลำตัวนะครับ น่าจะมีช่วงอาวุธด้วยแหละ ต่อมาก็เป็นแผง G นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วน Effect Part นะครับ ที่เป็นพวกเอ่อพวก Beam Saber แล้วก็โล่พลังงานนะครับ ก็ยังไม่จบกับโครงในนะครับ ก็นี่ก็แผง I นะครับ ก็เป็นแผ่นย้อมจาก Freedom สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ใช้ พวก เท่าที่ดูในคู่มือนะผ่านๆก็น่าจะใช้พวกอาวุธนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนข้อต่อบางส่วนนะครับ ต่อมาก็เป็นแผง J นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนของโครงในส่วนขา นะครับ ถ้าที่ดูผ่านๆในคู่มือก็ใช้บางส่วนเหมือนกัน อันนี้ก็จะย้อมมาจาก Freedom สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ให้มาเป็นแผงเบิ้ลเหมือนกัน ไม่มีที่ไว้ละใหญ่ ต่อมาก็จะเป็นแผง J นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนใหม่ ใน เฉพาะของ Eclipse Reactor ทู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับ ต่อมาก็เป็นแผง K นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวแล้วก็อาวุธนะครับ ก็คือหัวของ Reactor ทู นี่มันจะไม่เหมือนตัว กับตัวเบอร์หนึ่งนะครับ ที่เป็น Eclipse สีขาวนะ มันหัวคนละแบบกัน ต่อมาก็เป็นแผง L นะครับ ก็ให้มาสองแผง ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่า เป็นทั้งปีกแล้วก็เป็นกระโปรงข้างนะครับ แล้วก็เป็น ส่วนเขาของ Reactor ทู นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น แถม Action Base มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีดีคอน้ำ แล้วก็สติกสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็ดวงตานะครับ ส่วนสติกเกอร์น้ำก็จะเป็นพวกสัญลักษณ์นะครับ ฐานนี่ก็เป็นตัวปกติเลยนะครับ ที่มีขาแยกนะฮะไม่ใช่ฐานตัวพิเศษอะไรนะครับ แต่ก็แถมมาให้ด้วยถือว่าคุ้มนะฮะตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็ทำปกสีมาให้ด้วยนะฮะสวยเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการทำสีมาก เดี๋ยวต้องวางแผนแล้วก็ สีดำนี่น่าทำเป็นดำเงามากเลย อือนี่ไงเรียบว่าอะไรเชียว โอ้กากบาทเต็มเลย โอ้โหนี่กาทั้งแผงเลยนี่ใช้แค่อะไรเนี่ย ใช้แค่บางส่วนเอง โอ้ลุงบัน อือหือ เออ อันไหนไม่ใช้ก็เอาออกก็ได้ครับ ไม่ต้อง <laughs> เอามาหมดก็ได้ แล้วก็ ไม่ต้องคิดตังค์เพิ่มด้วย นี่ฮะ ส่วนหัวของ Eclipse Reactor ทู มันจะมีเซ็นเซอร์ใหญ่แล้วก็ยืดออกมาเหมือน Justice นะครับ ก็แตกต่างกันที่ส่วนหัวแล้วก็อาวุธนะครับ ที่เหลือเหมือนเดะเลย ยอม <laughs> บอกเลยจริงๆว่าตัวนี้น่าทำสีมาก ทำเป็นดำเงานะ แล้วแล้วก็สีแดงเป็นแดงเมทัลลิกนะแล้วก็โครงในเป็นแบบ สีเหล็กสีอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะน่าจะ work บอกเลยว่าตัวเนี้ยทำสีเสร็จแล้วผมไปขอแปลงร่างเป็นยานบินนะ ดูแล้วสีน่าจะถลอกอะ ดัดไปดัดมากลัวหักมากเลยเนี่ย เนี่ยมาดูขั้นตอนการแปลงร่างกันสิ ขอผ่านแล้วกัน ทำเสร็จก็ยืนเป็นหุ่นเท่ๆแล้วกัน <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นส่วนของพวก Strike Pack นะครับ กับ พวก Wizard Pack เอามาใช้กับ ตัว Eclipse ได้นะฮะ นี่อันนี้คือทำสีเสร็จแล้วเหรอ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่อง Eclipse Gundam Reactor ทู นะครับ ก็ เป็นตัวย้อมที่สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็พูดตรงๆ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ส่วนเก่าทั้งหมดเลย ก็มีแค่ส่วนหัวอาวุธเท่านั้นเองครับที่ว่าเปลี่ยนใหม่นะ แต่ว่า แฟน Gundam Seed อย่างผมก็ซื้อนะครับ <laughs> บอกเลย เกิดมาก็รู้จัก Gundam Seed ก่อนเลยนะครับ ก็โดยส่วนตัวผมก็ถือว่าคุ้มระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเล่นกับพวกไอ้ อะไรนะ ตัว Maneuver ใช่ไหม Maneuver Strike กับอ่า Raijin Pack ใช่ไหมครับ ที่ เป็นแพ็คเสริมขายแยกนะครับ ก็มีครบแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบเลย นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในแผนทำสีเหมือนกัน ก็รอชมในอนาคตนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ